มันมีอะไรที่จะช่วยผมหรือหนังศีรษะของเรา มีวิตามินอะไรพอจะช่วยได้ไหมคะหมอ
ในแง่ของวิตามินใช่ไหมคะ มีวิตามินที่มีข้อมูลทางการแพทย์อยู่ประมาณ ห้า ตัวที่มีข้อมูลว่าช่วยในแง่ของความแข็งแรงของผม แล้วก็การร่วงการบางของผม
ค่ะ
ตัวแรกเลยคือโปรตีนค่ะ
โปรตีนอ๋อเป็นวิตามินที่เป็นโปรตีนมี
โปรตีน
หรือว่าโปรตีนธรรมชาติที่เรากิน
อาจจะมีจากโปรตีนธรรมชาติจากเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นผงโปรตีน
ค่ะ
ซึ่งเราทราบดีว่าโปรตีนทำหน้าที่ซ่อมแซมโปรตีนและโครงสร้างผิวส่วนที่สึกหรอ
ค่ะ
ตัวที่สองคือธาตุเหล็ก
ธาตุเหล็ก
ใช่ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับของธาตุเหล็กในเลือดเราอะต่ำกว่า เจ็ดสิบ จะทำให้คนผมบางเร็วขึ้นได้ เราจะเห็นว่าบางคนผมบางเร็วกว่าวัยอันควร
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีระดับธาตุเหล็กต่ำอาจจะทำให้ผมบางได้ การเสริมธาตุเหล็กในกรณีแบบนี้ช่วยทำให้ผมบางดีขึ้นได้และผมแข็งแรงได้
ค่ะ อืม
บางคนจะเพิ่มวิตามินซีเข้าไปด้วยเพื่อการกินเพื่อให้ธาตุเหล็กดูดซึมได้ดีขึ้น
อืม
แต่วิตามินซีเองไม่ได้ช่วยเสริมในเรื่องของเส้นผมโดยตรง
อืม ค่ะ
อันที่สามคือวิตามินดีค่ะ คนที่วิตามินดีต่ำเนี่ยจะทำให้ผมบางและผมร่วงได้ง่าย
อ๋อ
การเสริมวิตามินดีในคนที่วิตามินดีต่ำก็จะช่วยได้
ค่ะ
อันถัดไปคือซิงค์ค่ะ
ซิงค์
ใช่ ซิงค์ก็เหมือนกันเลย คนที่มีระดับของสังกะสีในเลือดที่ต่ำ การกินเสริมก็จะช่วยได้ เพราะว่าซิงค์เป็นส่วนหนึ่งของตัวที่ทำให้เซลล์ของเส้นผมมีการพัฒนาแล้วก็เติบโตขึ้นค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายคือไบโอติน
ไบโอตินโอ้
ไบโอติน
อันไบโอตินนี่เราได้ยินแบบ พี่ก็ทานไบโอติน
ใช่ค่ะ ไบโอตินคน คนมักจะเข้าใจว่าการทานไบโอตินทำให้ผมยาวเร็วขึ้น
อ๋อ เหรอคะ มีคนคิดอย่างงั้น
ซึ่งไบโอตินไม่ได้ทำให้ผมยาวเร็วขึ้น
ใช่ไหมคะ?
ไบโอตินเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของการสร้างเคราตินที่เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในโครงสร้างผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานไบโอตินในกรณีคนที่ขาดจะทำให้เส้นผมแข็งแรงขึ้น
มาพบกับ Life Expo งานมหกรรมสุขภาพแห่งปี เข้าร่วมงานฟรีลงทะเบียนได้ที่
เข้าร่วมงานฟรี
eventpop dot me แล้วพบกันวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนี้ที่ ยู โอ บี Life M Sphere แค่มาร่วมงานสุขภาพก็ดีขึ้นแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อายุยืนขึ้นอีก สิบ ปี